วันนี้สี่ขั้นตอนนะครับสี่ขั้นตอนที่จะแฮกอนาคตตัวเอง แฮกอนาคตตัวเองหมายความว่าไง อ่า คุณเคยแบบว่าเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนอนาคตแบบเร็วๆเร็วๆไหม จริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่าเชื่อแล้วนะมันเป็นคำว่ารู้ คำว่ารู้หมายความว่าอะไรรู้แจ้งเห็นจริงคุณจะต้องรู้ว่าโลกนี้มันเป็นโลกปลอมๆจริงๆมันเป็นโลกเหมือนความฝันนะเวลาเราผ่านชีวิตภพนี้ไปใช่ไหมผ่านไปสิ่งที่ว่าเท่งทึงนะครับไม่ต้องเรียกว่าตายเรียกว่าเท่งทึงมัน เราไม่เคยตายจริงๆแล้วเราไม่เคยเราเป็นอะไรที่เป็นวิญญาณที่อยู่ตลอดกาลนะครับ ข้อนี้นี่จำไปเลยเชื่อไปเลยว่าใช่รู้ไปเลยคุณจริงถ้าคุณรู้แจ้งเห็นจริงคุณจะรู้ว่าข้อนี้มันในตัวคุณนะจำไว้เลยในตัวคุณนะครับถ้าเรื่องไหน เรื่องไหนนะคุณแบบฟังแล้วแบบเออใช่ว่ะเออใช่ว่ะตื่นรู้เนี่ยทำไมรู้ป่ะเป็นเพราะว่าเรื่องนั้นคุณรู้อยู่แล้วมันคุณคุณในตัวคุณนะมันมีสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับความจริงมันก็คือความจริงแล้วคุณก็รู้ความจริงอยู่แล้วและพอคุณได้ยินคุณถึงได้แรงบันดาลใจถึงมีพลังขึ้นมานะครับเพิ่งอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งชื่อว่า How to Hack Your Reality วิธีการเปลี่ยนความจริงวิธีแฮกความจริงวิธีการเอ่อ ที่จะ สลับความจริงนั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณตัวเองแบบไหนไม่ชอบความจริงในความอะไรในในในเรื่องของการเงินแบบไหนนะครับเรื่องของครอบครัวแบบไหนเรื่องของความสัมพันธ์แบบไหนคุณสามารถเปลี่ยนได้ในเวลาผมยกตัวอย่างอันนึงนะครับเรื่องของการที่อยู่อาศัยนะครับแต่ก่อนผมมาอยู่กรุงเทพนะ แต่ก่อนผมมาอยู่กรุงเทพนะตอนแรกๆอ่าก็เกือบยี่สิบปีน่าจะยี่สิบปีแล้ว อ่าแล้วก็ไปอยู่เมืองนอกมานานนะครับแล้วก็ตั้งแต่เกิดมา ตอนถ้าอยู่กรุงเทพนะ เคยชินกับการที่ กรุงเทพอยู่ในสถานที่ที่มันไวเวชั่นวุ่นวายอ่ะแต่ก่อนอยู่หัวลำโพงใช่ไหมตอนสิบกว่าปีที่แล้วอยู่หัวลำโพงอ่ะสิบกว่าปีแรกของชีวิตอยู่หัวลำโพงเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่วรจักรนะวรจักรนี่ก็วุ่นวายกับพ่อผมชอบ <laughs> ชอบคิดว่าต้องต้องไปอยู่ที่มันแบบธุรกิจเดี๋ยวอะไรอ่ะต้องมีคนแบบไปหาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะก็ก็น่าจะถูกของเขานะแต่ว่า พอผมไปอยู่เมืองนอกมันนานๆผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเมืองไทยแม่งต้องมีกรุงเทพมันต้องมีตอนแรกไม่ยอมอยู่กรุงเทพเลยนะตอนแรกผมไม่อยากจะอยู่กรุงเทพเลยกรุงเทพมันวุ่นวายมากๆเลยผมอ่ะเอาเรื่องสั้นให้เป็นเรื่องเรื่องยาวให้เป็นเรื่องสั้นก็คือว่าผมแบบ ตั้งจิตบอกว่ากรุงเทพไม่ต้องมีที่ที่มันสงบกรุงเทพที่มันต้องมีแบบที่ฉันต้องการหมดทุกอย่างแล้วป้าปั๊บเดียวนะเจอเลยแล้วปั๊บผมก็เปลี่ยนสถานที่วันนั้นเลยหนึ่งข้อที่มันจะทำให้คุณแฮกเรียลิตี้แล้วคุณเปลี่ยนความจริงได้ทันทีนะคือเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่จำไว้เลย วันนี้เอ่อมีหนึ่งอันที่เหมือนคุณเปลี่ยนไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยคือเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่เวลาคุณเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่คุณเปลี่ยนพลังงานคุณเปลี่ยนคนที่อยู่ด้วยคุณเปลี่ยนคนที่อยู่รอบข้างโหคุณจะไม่ต้องเดียวบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไปอยู่ไอ้สังคมที่มันวุ่นวายใช่ไหมที่มันหวงหวงที่หวงอะไรกันอ่าแถวแถวนั้นก็อาจจะมีการหวงที่จอดรถหน้าบ้านหวงมีแล้วก็มีเอ่อสัตว์สัตว์ต่างๆมาเห่าหรือว่าเอ่ ตอนผมเล่าจากประสบการณ์ <laughs> เพราะว่าตอนอยู่บริจักรมันเป็นอย่างเช่นนั้นจริงๆแล้วก็พอแต่พอเปลี่ยน ผมผมย้ายจากวันเดียวเลยนะพ่อผมตอนนั้นอยู่บ้านพ่อในวันเดียว ผมย้ายออกแล้วก็ไปอยู่อีกเป็นคอนโดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดินเข้าไปในคอนโดนั้นแล้วรู้สึกสงบ เงียบแล้วก็พอเห็นแม่น้ำก็รู้สึกสบาย วันนั้นเนี่ย vibration เปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนโอ้โหเงินนี่แม่งคนละเรื่องเลยแบบแบบการคิดอะไรก็คิดออกคิด creative คิดออกทุกอย่างนี่ ดีขึ้นตลอดแล้วผมวันแล้วช่วงนั้นแหละผมจำได้ผมเป็นช่วงที่ผมเขียนหนังสือเล่มใหม่เล่มแรกของชีวิตของผมก็คือ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้หนังสือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของผมเลยแล้วจริงๆมันเปลี่ยนประเทศนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นต้นกำเนิดของการสอนความวิชาความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลเลยแล้วก็นั่นแหละ อยากจะให้ทุกคน เข้าใจเรื่องนี้นะครับว่าคุณสามารถ hack reality คนอย่างแรกเลยนะคิดข้อนี้เลย เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสถานที่อยู่เปลี่ยนสถานที่เพราะคุณเวลาคุณเปลี่ยนสถานที่คุณเปลี่ยนพลังงานคุณเปลี่ยน vibration คุณเปลี่ยนเอ่อคุณเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะครับคุณเปลี่ยนคน มันตะมันมันเหมือนคุณไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะครับความรวยความอะไรมันคนละเรื่องเลยสิบเท่าเลยข้อหนึ่งคือ remember right now you actually dreaming จำไว้ step แรกคือคุณกำลังฝันอยู่ตอนนี้นะครับคุณกำลังฝันอยู่ ข้อนี้โคตรจะเจ๋ง คุณกำลังฝันอยู่จำไว้ โลกนี้มันไม่ได้เป็นความจริง นักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนักนักควอนตัมฟิสิกส์ดังๆของโลกพูดมาเป็นร้อยปีแล้วนะผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลนะว่าเมื่อเขา ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาอยากจะเน้นข้อนี้เลยไม่ว่าทุกการดูเอ่อเขาศึกษาเรื่องของอะตอมเรื่องของนิวเคลียสเรื่องของอะไรต่างๆสรุปแล้วก็คือว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่า matter หรือสสารแต่ทุกอย่างมันเป็น จับต้องไม่ได้หมดเลย non physical เพราะฉะนั้น เอ่อเป็นสิ่งเดียวสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าก็พูดไว้นะครับก็คือทุกอย่างมัน เป็นโลกจริงๆเป็นโลกมายาพูดง่ายๆจำไว้คุณยังคุณกำลัง dream ถ้าคุณกำลังฝันอยู่แปลว่าคุณ โฟกัส คุณสามารถตั้งจิตเปลี่ยนความฝันนั้นได้ทุกอย่างในร่างกายของคุณมันคือความฝันทั้งสิ้นคุณสามารถตั้งจิตหรือว่าถ้าใครเป็นโรคเป็นอะไรคุณสามารถฮีลตัวเองได้รักษาตัวเองได้คุณสามารถมีความสัมพันธ์ดีๆได้ใครยังไม่มีคู่ใครยังไม่มี ใครยังใครอยากมีคู่ที่เอ่อใช่นะครับในรูปแบบไหนคุณสามารถเสกมาได้ด้วยการเปลี่ยน being ของคุณก้อนแรกนะครับอันแรกคือจำไว้ว่าตอนนี้คุณกำลังฝันอยู่นะครับ ข้อสองคือ all things you are experiencing are actually you ทุกอย่างที่คุณกำลังประสบอยู่ทั้งสิ้น ทุกอย่างที่คุณกำลังประสบอยู่ทั้งสิ้นมันคือคุณ pushed out ฟังอีกทีนะมันคือคุณเนี่ยคลอดออกมาคุณ ทุกอย่างที่คุณกำลังเห็นอยู่คนอื่นๆในโลกของคุณในโลกของความฝันก็คือ vibration ของเขา เวอร์ชันหนึ่งของเขามาปรากฏในโลกของคุณจำไว้เวลาคุณฝันเวลาคุณฝันในตอนนอนใช่ไหม มันเป็นแบบไหน เวลาคุณฝันตอนนอน คุณคุณ เหมือนไม่รู้ตัวแต่คุณคิดว่ามันจริงมากๆเลยมันรู้สึกเหมือนจริงมากๆเลยแล้วเวลาตอนตื่นคุณมาปั้ง เฮ้ย เมื่อกี้กูฝันไปเหรอวะเนี่ย มันเหมือนจริงมากๆเคยเป็นไหม แล้วเวลาเราตายก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเวลาเราตายก็จะปึ้ง ที่ผ่านมาชีวิตทั้งชีวิต มันคือความฝันเหรอวะเนี่ย แล้วมันก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสมากนะครับกับชีวิตนี้อย่าซีเรียสมากคุณสามารถกำหนดมันเองได้คุณสามารถ hack reality ได้คุณสามารถเปลี่ยนความจริงได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้นคือเปลี่ยน state of being เปลี่ยนตัวตนนะครับถ้าคุณอยากจะเป็นคนรวยคุณคิดแบบคนรวยต้องคิดมาในมุมของคนรวยมาว่าคนรวยเขาคิดยังไง act ยังไงคนรวยมันไม่ได้คิดถึงเงินทั้งวันทั้งคืนมันไม่จริงๆเขาไม่ได้คิดถึงขาดเงินทั้งวันทั้งคืนนะจริงๆจำไว้คนที่คิดเรื่องเงินมากที่สุดนะมากกว่าคนรวยนะคนส่วนใหญ่ชอบชอบพูดชอบแบบว่าทำให้คนรวยดูดู ดูอะไรอะ ดูเลวอ่ะดูโดยเลวโอ้แม่งบ้าเงินหน้าเลือดคิดแต่เรื่องเงินบลาบลาบลาแต่ผมบอกได้เลยนะคนประเภทหนึ่งที่คิดเรื่องเงินมากกว่าคนรวยคือคนจน คือคนเป็นหนี้เวลาคุณเป็นหนี้เวลาใครเป็นหนี้เนี่ยมันคิดทั้งวันทั้งคืนอ่ะหรือถ้าคุณขาดเงินอ่ะแต่คุณจะคิดเรื่องเงินทั้งวันทั้งคืนอ่ะ บ๊อบพรอกเตอร์บอกว่าบ๊อบพรอกเตอร์เป็นครู ความสำเร็จที่แบบท่านเสียไปแล้วแต่ว่าตอนโอ้โห เป็นที่เคารพมากเขาบอกว่า เวลาคุณไม่มีเงินนะ เออเวลาพอมีเงินแล้วอ่ะพอมีเงินเหลือเฟือแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูมีเวลาเยอะอย่างนี้วะ เพราะอะไร ที่ผ่านมามัวแต่คิดเรื่อง ไอ้คนที่จนเนี่ยคิดแต่เรื่อง วันๆคิดแต่เรื่องเงินว่าถ้าขาดเงินนะมันจะคิดแต่เรื่องเงินทั้งวันทั้งคืนนะมันจะคิดมันจะคิดแบบเหนื่อยด้วยซ้ำอ่ะแต่เวลาคุณพอพอมีเงินเหลือเฟือแล้วไม่ต้องคิดเรื่องเงินแล้วเวลามันมีเหลือเยอะเหลือเฟือนะครับผมแนะนำนะ กระบวนการง่ายๆเลือก ตั้งจิต รับ เลือกตั้งจิตรับ มีความตรงกลางอยู่ที่อันหนึ่งคือเลือกตั้งจิต เชื่อ วางใจอ่ะพูดง่ายๆมันอารมณ์วางใจคุณ trust วางใจว่ามันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ being เป็น being คนคนนั้นเลยคิดจากคนคนนั้นนะครับวันผมจะเทรนจะเทรนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับในคอร์สชื่อว่า พลังตั้งจิต พลังตั้งจิตเจ็ดร้อยอัพนะครับใครสนใจ รีบลงทะเบียนเพราะว่าวันนี้จะเป็นราคาสุดราคา Early Bird นะครับวันนี้เป็นราคา Early Bird ให้แค่สิบคนนะครับที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับพลังจิตเจ็ดร้อยอัพนะครับวันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทใครซื้อในไลฟ์นี้นะ ฟังดีๆผมให้ราคาพิเศษวันนี้ให้ราคาพิเศษนะไปเรียนเลยพลังจิตเจ็ดร้อยอัพคุณจะได้ ได้ข้อมูลความรู้ที่มันสุดยอดมากโปสเตอร์ใหญ่ๆเลยโปสเตอร์ต้องเท่ๆหล่อๆเลยพลังจิตเจ็ดร้อยอัพ เคล็ดลับยกระดับวิชาจิตวิญญาณเกินเจ็ดร้อยนี่คือเจ็ดร้อยนี่คือคุณระดับที่ว่าคิดอะไรก็เกิดคิดอะไรก็เกิดแบบชิลมากสบายมากแล้วก็ต้องมีไอ้กฎต้องมีอันนี้แหละไอ้ไอ้ไอ้ สิ่งหนึ่งอ่ะสิ่งหนึ่งที่คุณคุณจริงๆคุณสามารถทุกคนสามารถ เอ่อ สามารถระลึกชาติได้สามารถมองไปเห็นอนาคตได้คุณมีเชื่อมต่อได้ตลอดแต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมใช้ ไม่ยอมใช้ไอ้เอ่อ ของคุณอะไรคุณสมบัติอันเนี้ยที่ทุกคนมีนะ โอเคเพราะว่าคนส่วนใหญ่เพราะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่เชื่อ พอเขาสามารถเดี๋ยวผมจะไปสอนใช้กินจินตนาการทำยังไงทำยังไงใช้จิตเพราะจินตนาการนี่มันเป็น tool อย่างหนึ่งเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของคุณแล้วจำไว้นะเวลาคุณจินตนาการปั๊บเนี่ยไม่ว่าอะไรที่คุณจินตนาการไม่ว่าที่คุณเอาอดีตมาจินตนาการใหม่ เอาอดีตที่ชอกช้ำมาจินตนาการใหม่หรือคุณเอาอนาคตที่ยังไม่เกิดแต่ว่าคุณมาจินตนาการจินตนาการเหมือนมันเกิดแล้วแล้วคุณฟินคุณรู้ไหมว่าใน moment นั้นน่ะมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วใน moment นั้นมัน manifest เรียบร้อยแล้วในขณะนั้นมัน manifest เรียบร้อยแล้วถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่กับจินตนาการของคุณมากกว่าไอ้สิ่งที่คุณเรียกว่า สิ่งที่แม่งเป็นความโลกแห่งความเป็นจริงคุณเข้าใจไหมโลกจินตนาการเป็นความจริงมากกว่าโลกที่คุณคนส่วนใหญ่เรียกว่าโลกเป็นความจริงอีกเพราะโลกเป็นความจริงนี่มันคืออดีตไปเรียบร้อยแล้วกว่ามันจะมาถึงตรงนี้มันเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วทุกคนใครสนใจนะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะให้แค่สิบคนเท่านั้นนะครับในราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตั้งจิตหนึ่ง เจ็ดร้อยอัพแล้วคนที่สิบเอ็ดขึ้นไป หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับเพราะว่าราคานี้ไม่มีแล้วเริ่มเรียนพร้อมกันทั่วโลกวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดจำได้ไหม เริ่มเรียนพร้อมกันทั่วโลกนะครับเป็นออนไลน์นะครับแล้วถ้าใครอยากจะมาเจอกันอยากจะมาเรียนจนจบเราจะเรียนจนจบวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามจะเป็นจะมาปิดคอร์สเจอตัวเลยนะครับถ้าใครอยากจะมาเจอตัวด้วย นะครับเพราะว่าวันนั้นจะสอนคอร์สเปิดตาที่สามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เจอตัวแล้วก็ได้เรียนคอร์สเปิดตาที่สามไปด้วยในราคาเพิ่มอีกแค่ หกพันเก้าร้อย นะครับเริ่มเพิ่มอีกแค่ หกพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นก็จะถ้าได้สองคอร์สเลยนะครับเราก็ได้มาเจอตัววันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองคอร์สนะครับเพิ่มอีกแค่ หกพันเก้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ